Where'd you find this?
สวัสดีครับค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา NEWLINE วันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นใน EFL Cup Final ที่เกิดขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ระหว่าง Liverpool และ Newcastle ยูไนเต็ดที่สร้างความประทับใจ เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของ Newcastle 2-1 ซึ่งทำให้พวกเขาคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 70 ปี ใช่ครับคานิวคาสเซิลไม่เคยชนะถ้วยนี้เลยมานานถึง 7 ทศวรรษ NEWLINE เริ่มจากประตูแรกที่เกิดขึ้นในนาทีที่ 45 ซึ่งเป็นการทำประตูสุดสวย จากแดนเบิร์นส่งให้ Newcastle ออกนำไปก่อน 1-0 NEWLINE แต่แล้วในนาทีที่ 52 ก็เป็นอเล็กซานเดอร์ อีซักที่มาทำประตูที่ 2 ให้กับ Newcastle ในเกมนี้ทำให้ Liverpool ต้องพบกับความยากลำบากในการไล่ตามตีเสมอ จนกระทั่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 94 ฟีเดริโก เคียซ่ามาทำประตูให้ Liverpool ตามตีไข่แตกได้สำเร็จแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้พวกเขากลับมาเอาชนะได้ NEWLINE ท้ายที่สุดแล้ว Newcastle คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด ซึ่งถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญที่แฟนบอลของพวก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลและการแข่งขันอื่นๆอีกมากมายครับค่ะ